น้ำอิงมา
เพลงที่จะไปคือเพลงช้างแล้วก็เมโลเดียน
โอเคหันดูซิว่ากดตัวไหนบางเป่าอย่างเงี้ยก็หันเมโลดี้มาเดี๋ยวเราจับให้
เอาขนมมาแจกด้วย พี่พลอยเอาขนมมาให้แจก เป่าแบบง่ายมาก
ใครอะพลอยใครอะ
อิง นี่ก็เป็นวันเกิดเรา เดี๋ยวเราจะลองหัดเป่าเพลงเราเสียงเทียนนะ
เพื่อนก็จะตีทำไมล่ะ ไม่ได้ซื้อนะไม่ได้เป็นเรียง เออ
กินหรือจะกินเอาไปไว้
โอ้โห
พี่วิว
แม่
ยังไม่ได้จดเพลงเลย
พี่พลอยเอาพี่วิวเอามาให้
พี่พลอย
พี่เอามาให้
พี่พลอย
อย่า
หยุดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ เก้า
ไว้นู่นนะเอาไว้นู่น
เอิม
เอ๊เพลงเราเสียงเทียนไม่มีหรอ
แล้วคนนี้ละกี่ขวบแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้ให้จดนะพลอย
สี่ขวบจุ้ย
อ่ะเพลงตาอิงกับตานาไปเลย
เขาบอกมันเป็น
นี่
ต้องฟังตะเกียบ โอ๊ย เขาต้องฟังตะเกียบไหม ทำไมอ่ะ
สุดยอด
เบลเบลนั่งนี่ด้วยกัน
มาอีกมาน้ำนี่มา
เบลเอยพอเหยียบไปหน่อย
รีบก่อน รีบรีบออกไปก่อนรีบออกไปรีบออกไป รีบออกไปก่อน อย่าเก้าอี้เข้า
อะไรถอยก่อนถอยก่อนนะ
โอ้ยเจ็บอ่ะ เจ็บอ่ะ โอ้ยโวยเลยตายดีกว่า
เออได้แค่เดียว
โอเคไว้ก็ขอจบคลิปไปแล้วนะ
แล้วเป่าเดนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาเป่ามานะ บ๊ายบาย